ดีค่ะ อันนี้คือใบอ้อยค่ะ คุณแม่เพิ่นตัด เพิ่นสิเอาให้ตั๊กแตนกินเด้อจ้าเด้อ
ใบกล้วยก็ได้อยู่ แต่ว่ามันมีใบอ้อยก็เลยใส่ใบอ้อยให้มันกิน เปลี่ยนอาหารให้มัน
ค่ะ ตั๊กแตนสิบ่ได้เบื่อแม่นบ่แม่
โอ้ย บ่ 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 กินขึ้นมาแม่ก็บ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆ ดอก
แม่ขยัน
บ่แม่นขยันดอก คือมันอยากเฮ็ด บ่ให้ไผตั๋วได้นะ
จ้ะ อันนี้คือวิถีชีวิตแบบพอเพียงนะคะ
แนวเข้าบ้าน
ว่าเฮ็ดแล้วมันเป็นจั่งใด
อยู่บ้านซื่อๆ นั่งหันใจถิ่มก็บ่มีประโยชน์
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ตาเยี่ยมเลย คุณยายเยี่ยมเลย ถ่ายจ้ะ
เนี่ย ถ่าย เนี่ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ ใต้ๆ นั่น
เห็นบ่ นะคะแม่ เห็นตัวจริงบ่พี่น้อง เปิดกว้างบ่ได้เด้อจ้า เพราะว่า
บ่ได้แล้ว แต่เบิดจะมีก็ออกอยู่หาลางเทื่อ
เดี๋ยวเพิ่นสิแล่น 40 มื้อก็ได้เก็บแล้วเด้พี่น้อง ได้เก็บผลผลิตแล้ว
แม่สิให้อาหารบัดนี้
ค่ะ
กินปานม่อนนอนปานคนป่วย ก็คือว่ามันแบบนี้
<laughs> ขี้ตั๊กแตนก็สามารถไปเป็นปุ๋ยได้เด้จ้าพี่น้อง
จะไปใส่น้ำแล้วนะ ใส่เต้าใส่ดอกไม้แล้ว
ถ้ามัดนี่ประมาณจักมื้อค่ะแม่คะเนี่ย
นี่จ้ะ
เนี่ย มัดนี่เพิ่นกินประมาณจักมื้อ
มื้อเดียวจ้ะ
มื้อเดียว
จ้ะ
มื้อเดียวเด้จ้าพี่น้องเนี่ย มัดเนี่ย
สามคาบ
เช้ากลางวันเย็นค่ะพี่น้อง
เพิ่นขี้ตั๊กแตนเพิ่นสิไปใส่ข้าวนี่
เป็น เอาไปเฮ็ดน้ำหมักใส่ข้าว
อันนี้คือขี้ตั๊กแตนนะจ้าพี่น้องเด้อ หมุนตั๊กแตนเด้อจ้า <laughs> เว้าแบบม่วนๆ <laughs> ตากับยาย ผู้เฒ่าบ่อยากอยู่ซื่อๆ พี่น้อง ขยันขยัน สองตายายขยันมาก
ที่จังได๋ มันบ่แม่นสามคาบที่กิน กินทุกเวลาที่หิว
กินทั้งทาง
กินทั้งทาง
ลูกชายบ่ทันตาย ลูกชายอยู่นี่ก็ไป เพราะว่าลูกชายก็บ่อยู่กับเฮือน ไปหาเงิน ห่วงหลานเนาะ
คันข้าวงามหลายก็ยากเด้อ ไผคุ้มนั่น ย้านบ่ได้หมากได้ผล ย้านมันล้ม ตั้งแต่กี้ย้านแต่บ่งาม
โอ้ย ไอ้รอดนี่ก็คือกันละ
นางอันนั้นล่ะ นางอันเดียวนั่นล่ะ
เด้
นางอันบ่เฮ็ดหยังล่ะ ไปซื่อๆ ล่ะ
โอ้ย แต่มันบ่ตกฝนก็ได้ แห้งแล้ง ไอ้เจ้าบ่บัวเขา เรื่องพอฝนตกมา ตกมาแม่นนี่คนกินสบาย เป็นจั่งซั้น มื้อหนึ่งยันได้สามมื้อของบอก
น้ำไหลผัดย่าน้ำ เอิ้นฝนตกผัดย่าน้ำท่วมนา
เออ
คันฝนบ่ตกผัดว่า โอ้ย บ่ได้กินดอก เขาว่า
ย่างไปบ่อนพอสามก้าว แจ้งเขาบอกปั๊บเลย
เลี้ยงตั๊กแตน 40 วัน ใกล้จะได้เก็บผลผลิตแล้วค่ะ ตั๊กแตนกำลังกินใบอ้อยพี่น้อง เช้ากลางวันเย็น มันมุมมัมมุมมัมมุมมัม จิกเอา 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 ประหยัดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่คือคลิปการเลี้ยงตั๊กแตนค่ะ สวัสดีค่ะ